เดี๋ยวได้ ว่ากันต่อท่านผู้ชม
ค่ะ
มีบรรยากาศเมื่อวานนี้ ทรงอย่าง เท่เลย
อา
เมื่อวานนี้
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ลางานก่อนเลย ทำหนังสือลารัฐมนตรีเพราะถูกจับผิดอยู่ ลางานครึ่งวันตั้งแต่บ่ายโมง แล้วรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีธนกรวังบุญชนะก็ลางาน
โดยหนังสือเนี่ยเป็นหนังสือลากิจนะคะ ตั้งแต่บ่ายโมงของเมื่อวานนี้
เสร็จสับถึงเวลาท่านนายกกลับบ้าน
ค่ะ
กลับบ้านโดยรถประจำตำแหน่งแล้วออกจากบ้านมุ่งไปที่ศูนย์เศรษฐกิจ
โดยท่าน
ไปรถส่วนตัว
รถส่วนตัวของท่านเองค่ะ
แล้วก็ใช้รปภจ้างเองเห็นว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ไม่มีรถนำหรือเปล่าหรือมีไม่มีนะ นั่น ไปถึงศูนย์เศรษฐกิจท่านผู้ชม บรรยากาศ ตามความคาดหมายความจริงคึกคักตั้งแต่ก่อนที่ท่านนายกจะมาถึง มีผู้คน รวมตัวกันมาเป็นรถบัสเลยนะฮะ มาเชียร์ลุงกันแบบนี้หรือแยกย้ายกันมานี่ก็มีเหมือนกัน
มีกระดาษมีป้ายไฟค่ะ
ถึงเวลา ท่านนายกสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติแบบ ตลอดชีพควักกระเป๋าสตางค์สองพัน เป็นภาพแบบนี้ เหมือนลงนามในสนธิสัญญาอะไรยังไงไหม
ค่ะ
ดูลักษณะเถอะ นี่ฮะ
นี่ค่ะ
นี่ สวมเสื้อรวมไทยสร้างชาติซึ่งมันคล้ายเสื้อพลังประชารัฐมากเลยนะ
นี่ ค่ะ
และถ่ายรูปท่านนายกก็เผลอลืมตัวทุกทีท่านต้อง mini heart
หนึ่งสองสาม
ขนาดคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคบอกกำปั้นไหมท่านบอกเอา
แฟนคลับขอ
mini heart ก่อน นี่เห็นไหม ส่งไปยังไง ท่านผู้ชม
ค่ะ
ขึ้นเวที ท่านนายกยอมรับ ตื่นเต้นยังไม่เคยเป็นมาก่อน แม้จะคิดมาหลายเดือนตัดสินใจมาหลายเดือนก็ตามที ท่านย้ำนะ นี่มาอยู่ตรงนี้เพราะอะไร ไม่ได้ต้องการอยู่ตรงนี้อยากมีอำนาจเพราะอำนาจมีเยอะแล้ว อำนาจต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบคุ้นๆไหม
อืม
แล้วบอกยังไงต่อ
ค่ะ
ไม่ได้อยากเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้ต่อแต่เพราะประเทศไทยต้องไปต่อ ที่ต้องมาวันนี้เคารพในกระบวนการประชาธิปไตย ตื่นเต้นยังไม่เคยเป็นมาก่อนก็เพราะไม่คิดว่า กลัวว่า ความรัก
ความรักที่ได้จากทุกคนกับความรักที่ตนมีให้ประชาชนเนี่ยมันจะเพียงพอกันหรือไม่ เพราะตนน่ะรักทุกคน
ทรงอย่างรักเลย
นะครับ วันนี้ผมก็จำเป็นนะแต่ผมบอกแล้วเหตุผลก็คือว่า ประเทศไทย ต้องไปต่อ ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมต้องมาพรรคการเมืองหรือเปล่าผมคิดแล้วคิดอีกนะ คิดมาเป็นเป็นเดือนหลายเดือนแล้วล่ะนะวันนี้ก็ตัดสินใจแน่นอนนะครับจริงๆแล้วถ้ารู้แบบนี้นะมานานแล้ว คือผมไม่แน่ใจไง เอ๊ะจะมีคนรักเหลือ รักให้ผมเหลืออยู่หรือเปล่าเนี่ย อย่าเป็นคนที่เบื่อในรักเข้าใจไหม เหมือนครอบครัวน่ะเราเป็นครอบครัวเหมือนครอบครัวเดียวกันใช่ไหม สามีภรรยาก็ต้องรักกันใช่ไหมซื่อสัตย์ต่อกันใช่ไหมเราใช่ป่ะเออ อีตอนหนุ่มๆสาวๆจีบกันจังเนี่ย พอถึงวันนี้บอกแก่ไปแล้วเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เหมือนกับผมรักท่านนะท่านรักผมมันต้องยิ่งรักมากขึ้นตามเวลาที่มันเดินไปข้างหน้า ยิ่งแก่ก็ยิ่งรัก ยิ่งแก่ผมแก่ผมก็ยิ่งรักท่านมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน นะครับ บอกนายกปากหวานปากหวานแต่จริงใจ
เนี่ย
นี่ฮะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
แล้วมีขอเพลงนะ ขอเพลง ผมละดูอุ้ยขอเพลงตอนนั้นผมดูไลฟ์สดอยู่ เกิดท่านร้องขึ้นมาทำยังไงเราจะทำไม่ใช่สิดูก็แล้วกันเห็นว่าเพลงศรัทธาใช่ไหม
ของวงของวงหินเหล็กไฟค่ะ
นั่น
ใจสู้หรือเปล่า ใครไม่บอกมา งานของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ รวมไทยสร้างชาติรวมไทยสร้างชาติรวมไทยสร้างชาติ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชม เห็นภาพนี้แล้วท่านต้องนึกถึงอะไรเหรอ ไม่ใช่ Paper Planes แหมไปนึกถึงทรงอย่างแบด นึกถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ค่ะ
เมื่อวานนี้มาเงียบๆนะพี่ป้อม
ค่ะ
อวยพรให้น้องตู่ประสบความสำเร็จนะ
ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง พี่ป้อมบอกอย่างนั้นนะคะ
อ่า ขณะเดียวกัน วันเมื่อวานนี้ท่านนายก ลงมือเซ็นคำสั่งตั้งที่ปรึกษา อีกสามคนรวดเลย
คุณเสกสกล
คนที่ทำงานการเมืองของท่านล้วนๆเลยน้องไบร์ท
ค่ะ คุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือคุณแรมโบ้ค่ะ แล้วก็มีคุณชุมพลกาญจนะ และคุณชัชวาลคงอุดม หรือคุณชัดเตาปูนเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนะคะ
ท่านผู้ชม คุณชุมพลนี่ถือว่าเป็น วี ไอ พี ของรวมไทยสร้างชาติที่ประกาศนะ
ค่ะ
ชุมพลกาญจนะ จากสุราษฎร์ธานี ชัชวาลคงอุดมก็ทราบกันดีใช่ไหม
ค่ะ
ขณะที่เสกสกล เสกสกลก่อนหน้าเนี่ยเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีผู้ช่วยนายกเลยนะ
รัฐมนตรี ใช่แล้วตอนนั้นมีประเด็นเรื่องคลิปเสียงที่พูดคุยกับคุณจุรีพรสินธุไพรเรื่องโควต้าสลากอะค่ะ
แล้วลาออก
ลาออกเพราะว่าไม่อยากให้เกิดข้อครหากับท่านนายก
อ่ะแล้ววันนี้จบแล้วเหรอ
ค่ะ
เจ้าตัวบอกเมื่อวานนี้บอกอ๋อมันจบแล้ว
อืม
ผมไปยืนยันพิสูจน์ให้พิสูจน์กันแล้วเพราะฉะนั้น่เคยบอกท่านว่าพิสูจน์เสร็จผมจะกลับมา
คะ ค่ะ
I will be back แล้วกลับมาอยู่ข้างกายนายกรัฐมนตรีนี่สามที่ปรึกษา ท่านรับคุณไตรรงค์สุวรรณคีรีเป็นคนที่สี่นะ
ใช่คุณไตรรงค์ก็เป็นที่ปรึกษาแล้วก็มีคุณพีรพันธ์ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นเลขานายกด้วย
นี่แปลว่าลายล้อมท่านเลย
ค่ะ
และยังไม่รับคุณธนกรอีกคนหนึ่งนะ
อ่า
ธนกรบางบัวคนชนะ
ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
เมื่อวานนี้ก็ยังเห็นท่านผู้ว่าอดีตผู้ว่ากทมอัศวินขวัญเมืองมาด้วยนะ
ใช่ท่านมาร่วมอยู่ในงานด้วยบอก
มาสมัครครับ มาสมัคร
เออท่านบอกท่านท่านไม่สมัคร
เอาหรือยังไงผมอ่านข่าวว่าสมัคร
ค่ะคือท่านบอกท่านมาให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์ค่ะส่วนตัวท่านบอกท่านจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งและจะไม่รับตำแหน่งใดๆ
อ๋อไม่ สมัครเป็นสมาชิกพรรค
อ่าค่ะ
ส่วนลูกชายคุณเอิร์ธเนี่ยรอเขาตัดสินใจดู
จะลงสสแน่นอนเห็นว่านะคะ
นมเสกก็มานะพี่เห็นอยู่เมื่อวานน่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม รวมถึงใครล่ะสุชาติชมกลิ่นนี่ต้องมี
อืม
เพราะลาออกหมดเลยมาใส่เสื้อพลังประชารัฐเลยใจถึง
ค่ะ
ขณะคุณนกรยังไม่ได้ลาออกจากพลังประชารัฐนะ
ค่ะ
แต่สุชาติได้ลาออกแล้วผู้คนเมื่อวานนี้แกนหลักที่มารวมตัวกันเนี่ยมาจากชลบุรีได้ข่าวนะ
ค่ะ
นี่ท่านผู้ชม พอเห็นภาพใช่ไหม ขณะเดียวกัน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ท่านเปลี่ยนไป ดูนุ่มนวล ดูซอฟต์ ดูทรง